กองทุนแม่ของแผ่นดิน พลังความรัก ความห่วงใย และความสามัคคีที่เกิดจากพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยพลังของประชาชนในชุมชน อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ได้จัดกิจกรรม การแข่งขันยิงจุดโทษ ฟุตบอลเพื่อแม่ เพื่อสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านพารา ครั้งที่หนึ่ง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพี่น้องประชาชน เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและเสียงเชียร์ กิจกรรมครั้งนี้มีการแข่งขันทั้ง สาม รุ่นได้แก่ รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รุ่นประชาชนทั่วไปชาย และรุ่นประชาชนทั่วไปหญิง ทุกทีมต่างร่วมแสดงออกถึงพลังของเยาวชน และความสามัคคีในชุมชน นี่คือพลังแห่งความร่วมมือที่แสดงให้เห็นว่าเมื่อคนในชุมชนลุกขึ้นมาร่วมมือกัน ก็สามารถสร้างกิจกรรมที่เป็นทั้งความสุข ความสนุกสนาน และความหวัง เพื่อให้บ้านพาราเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ปลอดภัย และห่างไกลยาเสพติด
ส่งเสริมกิจกรรมชุมชนเข้มแข็ง เชิงสร้างสรรค์ รวมพลังเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านพารา ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต
จุดมุ่งหมายสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้ คือการระดมทุนเพื่อสมทบเข้าสู่เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านพารา หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการขับเคลื่อนกิจกรรมป้องกันยาเสพติด และเสริมสร้างพลังชุมชนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น บทเรียนความสำเร็จจากกองทุนแม่ของแผ่นดินในวันนี้ คือพลังของความร่วมมือ ความเสียสละ และการยึดมั่นในคุณธรรม เมื่อลูกหลานมีภูมิคุ้มกัน ครอบครัวมั่นคง ชุมชนก็จะยั่งยืน กองทุนแม่ของแผ่นดินจึงไม่ใช่เพียงเงินทุน แต่คือสายใยแห่งความรัก ความสามัคคี และความจงรักภักดีต่อแผ่นดินไทย การแข่งขันกีฬาในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงเวทีแห่งความสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีแห่งการรวมพลังของทุกภาคส่วนในชุมชน ที่พร้อมจะร่วมกันปกป้องลูกหลานของเราให้ห่างไกลจากยาเสพติด และเติบโตในสังคมที่ปลอดภัย
ไขปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ได้นำพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ดังกล่าว
กองทุนแม่ของแผ่นดิน คือเกราะป้องกันชุมชนจากภัยยาเสพติด เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนรวมแก้ปัญหา ด้วยความเมตตาผูกพัน จากฟ้า ประทานเพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้ ด้วยกัน ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน ช่วยกัน